ครับ สวัสดีครับผม ก่อนงานประกวด ที่เชียงใหม่นะครับผม 23 24 กันยาครับ วันนี้ก็วัน 22 นะครับผม วันนี้ก็ได้พระ ประธานมณฑลนะครับผม เนื้อสำริดแก่ทองผสมนะครับผม ทองผสม ก็ได้มา3องค์ มีรอยจานด้วยนะครับผม ความเก่า ครับ พระก็หลุดมานะครับผมหลุด พระหลุดนะครับผมหลุด นี่ฮะอันนี้ก็หนุมานยกแท่นนะครับผม เนื้อสำริด ดูรอยตะไบนะครับผม ก็ ความเก่า ความสวย ผมขยายดูนะครับผม ก็เป็นการประกวดงานที่เชียงใหม่แต่ยังไม่เริ่มนะครับผม เซียนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ทยอย มาครับผมอันนี้ก็ น้ำจิ้มนะครับผม ได้น้ำจิ้ม ก่อนพรุ่งนี้ครับงานจริงครับผม ก็ดูซิว่าพรุ่งนี้จะได้อะไร เพิ่มฮะ ครับ ความเก่าครับความเก่าสำริดนะฮะสำริดความเก่า ความเก่าสำคัญมากนะฮะ องค์นี้ก็สวยมากๆนะครับผม เดาไม่ผิดก็คงจะแก่ทองคำนะครับผมฮะดูฮะ ทองคำฮะคนสมัยก่อนนะครับผม ก็ด้วยความที่ศรัทธานะครับผม มีอะไรเขาก็ถอดใส่หมดแล้วครับ นี่มีรอยจานเก่าๆด้วยนะครับผม ครับวันนี้ก็ น้ำจิ้มก่อนนะครับผมได้ พระ ประธานมณฑล2องค์นะครับผมหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า กับ หนุมานยกแท่นนะครับผม เดี๋ยวผมดูความชัดนะครับผมดูชัดหรือเปล่า ชัดไหม อันไหนชัดกว่ากัน นี่ฮะ เนี่ยครับผมโลหะเนื้อสำริดแก่ทองนะครับ มี คราบลักนะครับผม คราบลักกับคราบขี้เบ้านะครับผม ประธานมณฑลก็จะหล่อเป็น หลายๆองค์นะครับผมหลายๆองค์ฮะดูฮะ ก็เราค่อยเอามาตัดกันทีหลังนะครับผม บางครั้งถ้าเราดูโลหะเก่าแต่ว่ารอยตัดใหม่ก็อย่าไปตีเก๊นะครับผม เขาอาจจะมาตัดใหม่ก็ได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือธรรมชาติและเหตุผล นะครับผมมีคราบลัก รอยจานเก่าๆครับ รอยตะไบ รอยเลื่อย โอ้โหนี่จัดๆเลยนะครับผมจัดๆฮะนี่ฮะ ผมส่องดูนะครับเนื้อสำริดนะครับผม ด้วยความที่มันมืดนะครับผมก็เกือบวางแล้วนะครับผม จนได้ขอเจ้าของพระนะครับผม ขอไปส่องใส่ที่แสงสว่างหรือแดดนะครับผม ก็เลยเห็นเนื้อโลหะแล้วก็วางไม่ลงนะครับผมนี่ฮะความเก่าความแห้ง ครับ พรุ่งนี้ก็ดูสิครับว่าจะได้อะไร ฮะ ได้ของหลุดๆมาหรือเปล่านะครับผม ครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับผม หนุมานยกแท่งนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับผม ผมก็จะหาพระดีๆฮะ สวยๆนะครับผม มาแบ่งปันความรู้กันนะครับผม เพื่อ ฮะครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม